สถาบันเครือข่ายส่งเสริมและพัฒนาประเทศไทยหรือสคสพ.จัดงานมอบรางวัลด้านธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีนะคะเพื่อสนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจและหวังขับเคลื่อนพัฒนาขีดความสามารถของธุรกิจไทยให้มีโอกาสเติบโตและสร้างรายได้มากยิ่งขึ้นกับรางวัล Best Quality Award 2020 ณ หอประชุมใหญ่ชั้น 3 กรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพไปเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา คือนายอาลีพันธ์อามะนะคะจากแบรนด์รตีพันธ์นั่นเองค่ะ
ผมครับผมบอสพัน CEO แบรนด์รตีพันธ์ครับผม
สวัสดีค่ะ นางสาวฮยาติมาสาและนะคะ CEO แบรนด์รตีพันธ์ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ การันตีเกี่ยวกับ Best Quality Award 2020 นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่เรารู้สึกว่า เป็นรางวัลที่ตามหามานานแล้วค่ะ เพื่อเป็นการการันตีให้กับแบรนด์นะคะ เกี่ยวกับสกินแคร์ค่ะ เรื่องความสวยความงามนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ ทั้งหมดเรื่องความสวยความงามบนใบหน้าหรือว่าผิวพรรณนะเราจัดการหมดเลยค่ะ ไว้ใจรตีพันธ์ค่ะ
ใช่ครับ
จุดเด่นถามว่าแตกต่างไหมทุกๆแบรนด์นะคะอยากผลิตสินค้าให้ออกมาดีหมดนะคะแต่จุดเด่นตรงนี้นะคะขอเน้นในเรื่องของการบริการหลังการขายดีกว่าค่ะเพราะทีมงานที่มีตัวตนทุกคนนะคะมีบริการหลังการขายค่ะเปรียบเสมือนกับว่าองค์กรใหญ่เขามีบริการหลังการขายยังไงแบรนด์เรามีบริการหลังการขายเช่นกันค่ะเช่นนะคะถ้าลูกค้าสั่งซื้อกับตัวแทนที่มีตัวตนนะคะหรือลูกค้าสั่งซื้อกับตัวแทนที่อยู่ในแบรนด์นะคะเราจะมีการ train ให้กับตัวแทนจำหน่ายอะค่ะขายสินค้าไม่ใช่ขายแค่เฉพาะจะเอารายได้นะอยากให้ขายเอาคุณภาพด้วยนะคะในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะจะมีการติดตามข่าวสารตลอดเวลาค่ะการตลาดปีนี้นะคะ ถือว่าแบบสุดยอดมากค่ะก็ถือว่าถ้าภาษาอิสลามพูดว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะคะยิ่งเกิดวิกฤตการณ์ของโควิดนะคะตัวแทนจำหน่ายยิ่งได้ช่วยเหลือคนยิ่งมากขึ้นนะคะเพราะส่วนใหญ่นะคะจากคนที่ไม่ได้ทำงานออนไลน์ก็ได้มาทำงานออนไลน์มากขึ้นอนาคตนะคะจากการที่เราสามารถดูแลทีมงานจากหลักหมื่นนะคะเรามีการวางแผนเป้าหมายว่าเราจะช่วยคนให้ได้เป็นหลักแสนนะคะหรือว่าเราจะช่วยคนไทยหรือว่าคนที่ต่างแดนนะคะทั่วโลกเลยค่ะอยากให้ทุกคนได้รู้ว่างานออนไลน์มันมีเสน่ห์ขนาดไหนอะค่ะอยากบอกครอบครัวรตีพันธ์นะคะความอดทนของคนเรามีขีดจำกัดเนาะแต่อยากรู้ว่าการที่เราจะอยู่ได้นานแค่ไหนมันอยู่ที่การยืนระยะจริงๆอะค่ะอยากจะให้อดทนให้มากๆนะไม่ใช่เพื่อใครเพื่อตัวเราค่ะการติดต่อนะคะสามารถทักมาที่ LINE แอดนะคะรตีพันธ์1711นะคะหรือว่าในเพจนะคะรตีพันธ์ภาษาไทยแล้วก็รตีพันธ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ใครที่อยากมีรายได้แบบ ไม่ขีดจำกัดอ่ะก็มาอยู่กับแบรนด์เราเพราะว่าเรามีการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับทุกคนครับผมขอบคุณครับ
และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากมีรายได้ที่มั่นคง สามารถสมัครตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์รตีพันธ์ได้แล้ววันนี้นะคะที่ Facebook Fanpage ของรตีพันธ์ได้เลยนะคะ